สวัสดีครับ ในโลกธุรกิจที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ยนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าจะสำคัญมากๆ อาจจะมากกว่าตัวเลขกำไรด้วยซ้ำนั่นคือความเชื่อใจครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันนะครับ จากบทความเรื่อง Building Trust-Based Leadership Culture ที่เขามองว่าความเชื่อใจเนี่ยมันเหมือนเป็นสกุลเงินเลยนะสำหรับผู้นำยุคใหม่
ใช่ค่ะ บทความนี้เขาชี้ชัดเลยนะคะว่า ความเชื่อใจไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรม หรือความรู้สึกดีๆ ต่อกันเท่านั้น แต่มันเป็นรากฐานที่แบบจับต้องได้เลยของการทำงานร่วมกันของความสำเร็จในองค์กรเลยก็ว่าได้ค่ะ
เหมือนเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะถ้าขาดสิ่งนี้ไปนะ ทีมมันก็จะระส่ำระสายทำงานด้วยกันลำบาก และองค์กรก็อาจจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยแก่นแท้ของความเชื่อใจที่บทความนี้พูดถึง มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ในบทความเขานิยามไว้นะคะว่าความเชื่อใจเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เมื่อการกระทำของเรามันสอดคล้องกับคำพูดอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ ไม่ใช่แค่ทำครั้งสองครั้งแล้วจบ
อ๋อ คือต้องทำจนเป็นนิสัย ให้คนเห็นว่าเราเป็นแบบนั้นจริง
ถูกต้องค่ะ แล้วเขาก็มีโมเดลที่น่าสนใจมาก ๆ มาช่วยอธิบายองค์ประกอบให้ชัดขึ้นด้วยค่ะ เรียกว่า CIST Model
CIRST มีอะไรบ้างครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ตัว C แรกนะคะคือ credibility หรือความน่าเชื่อถือ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาค่ะ คือเรื่องของความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญในงานที่ทำผู้นำต้องแสดงให้เห็นว่าเราเก่งจริงนะ รู้จริงในเรื่องนั้นๆ ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง
เหมือนต้องมีของว่างั้นเถอะ ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเรามีความสามารถจริง ๆ ที่จะนำได้
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าเป็นผู้นำทีมการตลาดก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องการตลาดอย่างลึกซึ้ง หรือถ้าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีก็ต้องตามเทรนด์ มีความรู้พอที่จะให้คำแนะนำทีมได้จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียว
ครับ แล้วตัว R ล่ะครับ reliability
อันนี้เน้นเรื่องการรักษาคำพูด ทำตามสัญญา เป็นคนที่พึ่งพาได้ มีความสม่ำเสมอในการกระทำ คือพูดอะไรไว้ก็ทำตามนั้น ทำให้คนอื่นเขาคาดเดาพฤติกรรมเราได้ในทางที่ดีนะคะ
หมายถึงว่าถ้าบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ตามนั้นจริง ๆ สร้างความมั่นใจว่าพึ่งพาได้
ใช่เลยค่ะ เช่นบอกว่าจะให้feedback ภายในวันศุกร์ก็ต้องให้จริง ๆ หรือถ้าให้สัญญาว่าจะสนับสนุนโปรเจกต์นี้ ก็ต้องสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้ทีมรู้สึกว่า เออ ผู้นำคนนี้พึ่งได้จริง ไม่ทิ้งกันกลางทางค่ะ
ครับ ต่อมาตัว I คือ intimacy ความใกล้ชิด อันนี้ผมว่าน่าสนใจ มันหมายถึงอะไรในบริบทของผู้นำครับ
Intimacy ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสนิทสนมแบบส่วนตัวจ๋าขนาดนั้นนะคะ แต่หมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่มัน ปลอดภัย เปิดเผยทำให้คนรู้สึกว่าสามารถเข้าหาได้ง่าย กล้าที่จะพูดคุยแสดงความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งกล้าที่จะเปิดเผยความผิดพลาดหรือความกังวล โดยที่ไม่กลัวว่าจะถูกตัดสินหรือถูกลงโทษนะคะ
อ๋อ คือการสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยทางใจ psychological safety นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงทางอารมณ์ ผู้นำที่เข้าถึงง่าย รับฟังอย่างตั้งใจ แสดงความเข้าใจในมุมมองของคนอื่น แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตาม หรือการแชร์เรื่องส่วนตัวที่เหมาะสมบ้าง เพื่อลดช่องว่าง มันก็ช่วยสร้างความรู้สึกใกล้ชิดแบบนี้ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วตัวสุดท้ายตัว S นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ low self orientation
สำคัญมาก ๆ ค่ะ S คือ low self orientation หรือการไม่คำนึงถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก คือการที่ผู้นำให้ความสำคัญกับเป้าหมายของทีม ประโยชน์ขององค์กร หรือความต้องการของส่วนรวมมากกว่าเรื่องของตัวเองค่ะ
มันแสดงออกยังไงได้บ้างครับ การไม่คำนึงถึงตัวเองเนี่ย
ก็อย่างเช่น การตัดสินใจโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อส่วนรวมเป็นหลัก การให้เครดิตทีมเมื่อทำสำเร็จ แทนที่จะรับไว้คนเดียว การยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือแม้กระทั่งการยอมเสียสละบางอย่างเพื่อประโยชน์ของทีมหรือองค์กรค่ะ คือการแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มองแค่ตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ฟังดูครบเครื่องเลยไหมครับคริส ทีนี้ในบทความมีสมการด้วย trust เท่ากับ C plus R plus I S ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ใช่ค่ะ สมการนี้มันทรงพลังมากนะคะ มันบอกว่าความเชื่อใจเนี่ยมันเกิดจากผลรวมของ credibility reliability และ intimacy แต่ทั้งหมดนี้จะถูกหารด้วย self orientation ค่ะ
ตัวหารนี่แหละครับที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การบวกลบธรรมดา แต่การที่ self orientation เป็นตัวหารเนี่ย มันหมายความว่าต่อให้คุณมี CRI สูงแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณเป็นผู้นำที่คิดถึงแต่เรื่องตัวเองมากๆ คือค่า S สูง ความเชื่อใจที่คนอื่นมีให้มันจะลดลงฮวบฮาบเลยค่ะ
โอ้โห คือมันฉุดลงแรงมาก
แรงมากค่ะ ยิ่งค่า S สูง คือยิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ ผลหารมันก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น มันเป็นการเน้นย้ำว่าการไม่เห็นแก่ตัวหรือการคำนึงถึงส่วนรวมเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการสร้างความเชื่อใจเลยค่ะ ขาดตรงนี้ไปอย่างอื่นดีแค่ไหนก็อาจจะไม่มีความหมายเลย
ชัดเจนเลยครับทำให้เห็นภาพเลยว่าทำไมบทความถึงเปรียบความเชื่อใจเป็นเหมือนสกุลเงินที่สำคัญที่สุดของผู้นำยุคนี้เลย
แน่นอนค่ะ เพราะเมื่อองค์กรหรือทีมมีสกุลเงินนี้หมุนเวียนอยู่เยอะๆนะคะ มันปลดล็อกศักยภาพได้มหาศาลเลย บทความก็ชี้ให้เห็นประโยชน์หลายด้านเลยค่ะ
อืม มีอะไรบ้างครับที่เด่นๆเลย
อย่างแรกเลยคือมันสร้างความผูกพันและแรงจูงใจค่ะ พนักงานที่เชื่อใจผู้นำและองค์กรเนี่ยจะรู้สึกผูกพัน อยากทุ่มเททำงานให้ดีที่สุด มีแรงจูงใจจากข้างใน ไม่ใช่แค่ทำเพราะกลัว หรือเพราะอยากได้รางวัลอย่างเดียว
อืม อันนี้จริงเลยครับ ถ้าเราเชื่อใจหัวหน้าเราก็อยากทำงานให้เต็มที่
ใช่ค่ะ แล้วมันยังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกัน อย่างที่คุยกันตอนต้น ทีมที่เชื่อใจกันจะกล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง กล้าที่จะถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด กล้าแชร์ข้อมูลกันอย่างเปิดเผย ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตำหนิ หรือถูกเอาเปรียบทำให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ ทีมที่ไม่ไว้ใจกันนี่คงทำงานยากน่าดู
ยากมากค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ความเชื่อใจยังกระตุ้นนวัตกรรมด้วย เพราะบรรยากาศที่ปลอดภัยและไว้วางใจกันเนี่ย มันทำให้คนกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่อาจจะดูเสี่ยงหรือแปลกในตอนแรก เพราะรู้ว่าถึงแม้จะพลาดก็จะได้รับการสนับสนุน ได้เรียนรู้ไม่ใช่ถูกลงโทษหรือซ้ำเติม
เหมือนมีพื้นที่ให้ทดลองให้สร้างสรรค์ได้เต็มที่
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มความยืดหยุ่นและการปรับตัวด้วย ในยุคที่อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนเนี่ย การที่พนักงานเชื่อใจผู้นำจะทำให้พวกเขายอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวร่วมมือการฝ่าฟันความท้าทายต่างๆ ไปได้ค่ะ
มีอีกไหมครับประโยชน์ของมัน
มีค่ะ ยังช่วยลดต้นทุนได้ด้วยนะคะ ทั้งต้นทุนที่มองเห็น เช่น อัตราการลาออกที่ลดลง เพราะช่วยรักษาพนักงานคุณภาพไว้ได้นานขึ้น คนเก่งๆ ก็อยากอยู่กับองค์กรที่เขารู้สึกเชื่อมั่นและไว้วางใจใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วก็ยังลดต้นทุนที่มองไม่เห็นด้วย เช่น เวลาที่เสียไปกับการเมืองภายในองค์กร ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น หรือการทำงานซ้ำซ้อนเพราะไม่ไว้ใจกันนะคะ
โอ้โห ประโยชน์เยอะมากจริง ๆ ครับ สมกับเป็นสกุลเงินสำคัญเลย แล้วทีนี้ถ้าผู้นำอยากจะสร้าง หรืออยากจะเพิ่มสกุลเงินนี้ในทีมหรือองค์กรของตัวเอง บทความมีแนวทางแนะนำไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ บทความเสนอแนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งพอจะจัดกลุ่มได้เป็นแกนหลักๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะ
ครับ มีแกนอะไรบ้างครับ
แกนแรกเลยนะคะ คือรากฐานด้านคุณธรรมและความสม่ำเสมอค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเสาเข็มเลยต้องแข็งแรงมากๆ ประกอบด้วย
มีอะไรบ้างครับในแกนนี้
อย่างแรกคือความซื่อสัตย์สุจริต และความสอดคล้อง integrity and consistency ค่ะ คือผู้นำต้องยึดมั่นในหลักการและค่านิยมที่ดีงาม พูดอะไรก็ต้องทำให้ได้อย่างนั้น เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่น คำพูดกับการกระทำต้องตรงกันเสมอ ทำให้คนเชื่อถือได้จริง ๆ แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและการตัดสินใจของตัวเองด้วยค่ะ
คือต้องเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเชื่อถือได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีความเป็นธรรมและความเท่าเทียม fairness and equity ด้วย คือต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ลำเอียง การตัดสินใจต่างๆ ต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักการและข้อมูลที่ชัดเจน ไม่ใช่อารมณ์หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว แล้วก็ต้องสามารถจัดการกับความขัดแย้งอย่างเป็นกลางและยุติธรรมด้วยค่ะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เรื่องความเท่าเทียม
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าคนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ความเชื่อใจมันหายไปเร็วมากเลยค่ะ นี่คือแกนแรกนะคะ เป็นพื้นฐานที่ต้องมี
ครับ แล้วอีกแกนหนึ่งล่ะครับ
อีกแกนคือการสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงรุกและการสนับสนุนค่ะ อันนี้เป็นการกระทำที่ต้องแสดงออกให้เห็นอย่างสม่ำเสมอเลย
มีอะไรบ้างครับในแกนที่ 2 นี้
มีความโปร่งใสและการสื่อสารที่เปิดเผย transparency and open communication ค่ะ อันนี้คือการที่ผู้นำต้องแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญกับทีมอย่างสม่ำเสมอ อธิบายเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆ อย่างชัดเจนไม่ปิดบัง แล้วก็ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือแม้กระทั่งคำวิจารณ์จากทีมด้วยค่ะ การสื่อสารต้องเป็นสองทาง
คือเปิดอกคุยกันได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจและการใส่ใจ empathy and care ด้วย ผู้นำต้องพยายามทำความเข้าใจความรู้สึก ความต้องการและมุมมองของคนในทีม รับฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ ต้องแสดงความใส่ใจในความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวตามความเหมาะสม และสนับสนุนการเติบโตการพัฒนาของพวกเขาด้วยค่ะ
ดูเป็นเรื่องที่ต้องใช้ใจมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ใจจริง ๆ และสุดท้ายในแกนนี้คือการให้อำนาจและความเชื่อมั่นในศักยภาพ empowerment and belief in potential ค่ะ คือการมอบหมายงานที่ท้าทาย แต่เหมาะสมกับศักยภาพของทีม ให้โอกาสพวกเขาได้แสดงความสามารถ ได้เรียนรู้และเติบโต ผู้นำต้องแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมทำได้ และพร้อมที่จะให้การสนับสนุน ให้คำแนะนำเมื่อต้องการ และที่สำคัญคือต้องสนับสนุนเมื่อเกิดความผิดพลาด ให้มองเป็นโอกาสในการเรียนรู้ไม่ใช่การจับผิดหรือลงโทษค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วการสร้างความเชื่อใจนี่ มันต้องใช้ทั้งความตั้งใจ ความสม่ำเสมอ และความใส่ใจในหลาย ๆ มิติเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องที่จำเป็นและคุ้มค่ามากๆค่ะ
แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีสถานการณ์ที่เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ใช่ไหมครับ จนทำให้ความเชื่อใจที่เคยมีมันร้าวฉานหรือเสียหายไปเลย บทความได้พูดถึงเรื่องการฟื้นฟูความเชื่อใจ หรือการแก้วิกฤตศรัทธาไว้บ้างไหมครับว่า พอมีทางแก้ไขไหม
พูดถึงค่ะ แล้วก็ย้ำเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะคะ แต่ก็จำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง ถ้าอยากจะกอบกู้สถานการณ์กลับมา
ครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ ขั้นตอนสำคัญสำคัญ
ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดเลยนะคะ บทความเน้นมากๆ คือต้องยอมรับผิดอย่างจริงใจและเต็มที่ take full accountability ค่ะ
ยอมรับผิดแบบไหนครับ
คือต้องยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาชัดเจน และที่สำคัญคือห้ามแก้ตัวเด็ดขาดค่ะ ต้องแสดงความเสียใจอย่างแท้จริงต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่พูดแค่ขอไปที หรือโทษปัจจัยอื่น การยอมรับผิดบาทนี้ แม้จะเจ็บปวดในตอนแรก แต่มันคือประตูบานแรกสู่การฟื้นฟูค่ะ
การไม่แก้ตัวนี่คือ keyword เลย
ใช่ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่2คือสื่อสารอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมาค่ะ ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น สาเหตุคืออะไร ผลกระทบเป็นอย่างไร และกำลังจะทำอะไรต่อไป ต้องสื่อสารอย่างเปิดเผย สม่ำเสมอ เพื่อลดความสับสน ความไม่แน่นอน และป้องกันข่าวลือต่างๆ ที่อาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงค่ะ
ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนไปเลย
ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือลงมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะ Take decisive action to remediate ค่ะ การยอมรับผิดจากการสื่อสารอย่างเดียวไม่พอ ต้องแสดงให้เห็นด้วยการกระทำว่าเรากำลังแก้ไขปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แค่แก้ผ้าเอาหน้ารอด ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดและทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมค่ะ
ต้อง action ให้เห็นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีการชดเชยและฟื้นฟูและ make amends ด้วย หากความผิดพลาดนั้นก่อให้เกิดความเสียหาย ก็ต้องพยายามชดเชย เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเหมาะสม และดำเนินการเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา อาจจะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการ หรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างบางอย่าง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก
และสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายคือต้องใช้ความสม่ำเสมอและอดทนค่ะ การฟื้นฟูความเชื่อใจที่เสียไป มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน ต้องใช้เวลา ต้องแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ต้องอดทน รอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานและความจริงใจสูงมากเลยนะครับ
สูงมากจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าทำได้สำเร็จก็จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้เหมือนกันค่ะ
ในกระบวนการทั้งหมดทั้งตอนสร้างและตอนซ่อมเนี่ย ผมสังเกตว่าคำว่าความโปร่งใสนี่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญที่แทรกอยู่ในหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความโปร่งใสหรือ transparency นี่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หรือเป็นเสาหลักเลยก็ว่าได้ ที่หล่อเลี้ยงวัฒนธรรมแห่งความไว้วางใจในองค์กร มันเชื่อมโยงกับทุกๆ เรื่องที่เราคุยกันมาเลยค่ะ
มันสำคัญยังไงบ้างครับ ความโปร่งใสเนี่ย
คือหลักการของมันก็คือ การเปิดเผยข้อมูล การสื่อสารและกระบวนการต่างๆ อย่างตรงไปตรงมาทำให้ทุกคนในองค์กรเข้าถึงข้อมูลที่จำเป็นต่อการทำงาน และเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนค่ะ
แล้วผู้นำต้องโปร่งใสในเรื่องไหนบ้างครับ
บทความชี้ว่าควรจะโปร่งใสในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ อย่างแรกคือ โปร่งใสในการสื่อสารข้อมูลสำคัญ เช่น สถานะทางการเงินขององค์กร ทิศทางกลยุทธ์ การตัดสินใจที่สำคัญสำคัญ หรือการเปลี่ยนแปลงต่าง ๆ ที่จะมีผลกระทบต่อพนักงาน การสื่อสารเรื่องพวกนี้อย่างเปิดเผยจะช่วยลดความกังวล ความไม่แน่นอนได้มากค่ะ
ครับ
อย่างที่ 2 คือ โปร่งใสในกระบวนการทำงานค่ะ เช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทุกคนรู้ว่าวัดผลยังไง มีการอัปเดตความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอ หรือเมื่อเจอปัญหาก็เปิดเผยและช่วยกันแก้ไข ไม่ใช่ซุกไว้ใต้พรม
อืมทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน
ที่ชัดเจนยุติธรรม การให้feedback ก็ต้องตรงไปตรงมา ทั้งในส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องปรับปรุง แล้วก็ต้องชี้ให้เห็นถึงโอกาสในการพัฒนาและเติบโตด้วยค่ะ
แล้วประโยชน์โดยตรงของการนำทีมด้วยความโปร่งใสมันมีอะไรบ้างครับ นอกจากสร้างความเชื่อใจแล้ว
ประโยชน์ชัดๆ เลยนะคะ คือสร้างความเข้าใจและลดความไม่แน่นอน อย่างที่บอกไป เพราะทุกคนรู้ข้อมูลตรงกันก็จะเข้าใจสถานการณ์ และเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆ มากขึ้น แล้วก็เพิ่มความรับผิดชอบ accountability ด้วยค่ะ เพราะเมื่อทุกอย่างเปิดเผย ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกันมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นการมีส่วนร่วมค่ะ พนักงานจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรจริง ๆ มีส่วนในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ลดปัญหาเรื่องซุบซิบนินทาด้วยไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันช่วยป้องกันข่าวลือและการเข้าใจผิดได้อย่างดีเลย เพราะเมื่อมีข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนจากผู้นำโดยตรง ช่องว่างให้เกิดข่าวลือมันก็น้อยลง และทั้งหมดนี้มันก็จะวนกลับไปเสริมสร้างวัฒนธรรมแห่งความไว้วางใจ ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
พอจะยกตัวอย่างใกล้ ๆ ตัวได้ไหมครับ สถานการณ์ที่ความโปร่งใสมันช่วยได้จริง
ได้ค่ะ อย่างเช่นในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี บริษัทอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากใช่ไหมคะ แทนที่ผู้นำจะปิดบังข้อมูลหรือพูดแต่เรื่องดีๆ ผู้นำที่โปร่งใสอาจจะเลือกที่จะสื่อสารสถานการณ์ตามความเป็นจริงกับพนักงาน อธิบายถึงความท้าทายที่บริษัทกำลังเจอและแผนการรับมือที่วางไว้
ๆ แบบนี้พนักงานไม่ตกใจเหรอครับ
อาจจะมีบ้างค่ะ แต่การสื่อสารอย่างเปิดอกจริงใจ พร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงแผนการที่เป็นรูปธรรม และอาจจะเชิญชวนให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วม ในการหาทางออก หรือช่วยกันประหยัดในส่วนต่างๆ เนี่ย มันมักจะสร้างความรู้สึกเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความร่วมมือได้ดีกว่าการปิดบังนะคะ ซึ่งการปิดบังเนี่ยสุดท้ายพอความจริงเปิดเผย มันมักจะนำไปสู่ความรู้สึกถูกหลอกลวง ความไม่ไว้วางใจที่รุนแรงกว่าเดิม แล้วก็แก้ไขได้ยากกว่ามากๆเลยค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ความเชื่อใจมันไม่ใช่แค่ทางเลือกหรือสิ่งที่ดีที่ควรจะมี nice to have แล้วนะครับในยุคนี้ แต่มันคือความจำเป็น must have เลยสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืนของทั้งผู้นำและองค์กร
ใช่เลยค่ะ มันคือรากฐานสำคัญที่สร้างขึ้นจากหลาย ๆ องค์ประกอบ ทั้งความน่าเชื่อถือในความสามารถ credibility การรักษาคำพูดและความสม่ำเสมอ reliability การสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดเผยและปลอดภัย intimacy โดยทั้งหมดนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยการคำนึงถึงส่วนรวมมากกว่าตัวเอง low self orientation และหล่อเลี้ยงด้วยความโปร่งใสในทุกๆมิติค่ะ
เป็นการลงทุนที่อาจจะมองไม่เห็นเป็นตัวเงินในทันที แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาทั้งในแง่ของประสิทธิภาพ นวัตกรรม ความผูกพันของพนักงาน มันมหาศาลจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเสมอ แต่มีอีกมุมหนึ่งที่บทความเขาทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก
ๆ มุมไหนครับ
คือนอกเหนือจากผลกระทบต่อองค์กรที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ลองพิจารณาดูว่าการที่ผู้นำคนหนึ่ง ล้มเหลวในการลงทุน หรือล้มเหลวในการรักษา สกุลเงินที่เรียกว่าความเชื่อใจนี้ไว้ มันจะส่งผลกระทบต่อตัวตนของเขาเอง ต่อสิ่งที่คนอื่นจะจดจำเกี่ยวกับความเป็นผู้นำของเขาในระยะยาว หรือที่เรียกว่า legacy ของเขาเนี่ยอย่างไรบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดและกลับไปทบทวนตัวเองมากๆเลยครับสำหรับคนที่เป็นผู้นำหรือกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ
ใช่ค่ะ น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ